เอานี่เอาพอพอจอแล้วจอแล้ว เอา
โอ้โหเบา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  เต้น สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราที่ช่องน้องพูนทรัพย์ลัคกี้นะคะ วันนี้สาวน้อยเราก็ได้มีโอกาส ลงมาเล่นน้ำมูลนะคะ รู้สึกว่าเราช้างจะเยอะมาก
แม่เด้อแม่เด้อ เฮ้ย
ตาขี่รถกับป้าชู
ฮะ
ตาขี่รถกับป้าชู
มากิน
หน้าขาเจ๊งเน่าเนาะ
เราว่าไปขับขี่อยู่โดยตรง เออขับโดยตรง
ขาเจ๊งกันแล้วมาแล้วเกีย
เฮ้
วิถีชีวิตชาวช้างนะคะ โดยแท้ ดูตานางนะคะ จะมีความสุขมากเวลาได้เล่นน้ำ วันนี้ก็ได้สีดอทองคูณนะคะ พามาเล่นด้วย
พี่ดำลอยเดือไหม ลอยเดือไหมมุดไปตาลอยว่าล่ะไอ้ปืนต้นไหม ไอ้ปืนลูกโป่งล่ะ
เซลคือด้านไหม เขาออกจากกระปุกลุก
ไอ้ปืนลูกโป่งก็ไปตาลอยออกอ่ะ
อันนี้เอบืนเตตูเปิดเตตูไอกูกัด เฮานิ่งดูตาดูตานะคะ นางจะมีความสุข ไอ้กูเตดำ ขึ้นจากน้ำกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้นางได้มาเล่นน้ำมนต์ คลายร้อนนะคะ เนื่องจากน้ำที่บ้านไม่ไหล
อร่อยไหม
คุณแม่ก็มาเก็บคลิปเล็กๆน้อยๆให้แม่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ วันนี้นางก็ได้มา คลายเครียดนะคะ รีแลกซ์ที่น้ำมูลบ้าน กลับบ้านแล้ว ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังผสมน้ำอุ่นให้น้องพูนทรัพย์นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ เทใส่ขานางที่เคล็ดนะคะ รู้สึกว่าจะเคล็ดอยู่ร้อนอยู่เหมือนกัน
ร้อนสิ
เดี๋ยวก็พอดีหนังช้าง
อุ้ยร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
พอดีอยู่
ร้อนร้อนอุ่นๆ
สาวนี่ นี่นะ นั่น
แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มานี่มา
ไหนนั่นนะ อะไรอาบน้ำให้ผู้ทราบเหรอ
ล้างเท้า
ล้างเท้าหรือว่าสาดเนี่ย
เท้าน้องเพชร
เคล็ดแรง
บวมเลย
เคล็ดจนบวม
เดี๋ยวอีกคู่นึง
นางก็กิน อยู่อย่างเดียว เลยครุหนึ่งเหรอ เหลือสองครุ
เดี๋ยวลงก่อน หน้าก็ถลอก
คิ้วก็ถลอกนะครับ นี่เดี๋ยว
โอ้โดนน้ำ
โอ้ยสาดยังไงนี่ เดี๋ยวรอให้คุณแม่สาดเสร็จก่อนนะครับ
เอา
เอา นี่นะครับคิ้วถลอกเอา
ไกล อย่าไปใกล้มาก ไม่นะอย่าบังเฮ็ดอะจริงอันนี้ เลี้ยวขาเรา นิ่งฟ้านิ่ง
ร้อน
ตอนกลางคืนเดี๋ยวเรามาลดอีกทีนึง นั่งไปเดี๋ยวดึกๆมาลดอีกทีนึง ก็มาชมดูน้องพูนทรัพย์กันต่อนะคะ ดูดิ โอ้ตกอันนี้แล้วน้องกีตาร์ตกใส่ขี้แล้วเนี่ยนางไม่เก็บกิน ทำไมหนูว่านอนสอนยากจังบัดนี้
ทำไมไม่หันตะกร้าไปทางพื้นแห้งๆทางนู้น
เนี่ยมาทางนี้เร็ว จะทำยังไงแม่ควานจะแช่เท้าได้นี่ทีนี้ กีตาน้อยบอกว่าเล็บนางก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ก็ สดชื่น กีตาร์ไปเตรียมน้ำมาให้แม่ไปน้ำร้อน เดี๋ยวแม่ควานก็จะทำการล้างแผลให้นะคะ นางก็จะได้กินพอดี เดี๋ยวเราไปจัดการกับน้ำนะคะ ที่ว่าเป็นน้ำยาต้ม หลังจากที่นางได้กินของอร่อยก็ถึงเวลาที่ว่าได้ทำความสะอาดแผลกันนะคะ เล่นอีกแล้ว เล่นดินอีกแล้ว ดูดิ คลิปของแม่ควานก็อาจจะแบบ ไม่มีอะไรสีสันมากมายนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อุดหนุนอาหารนะคะ แล้วก็มีคุณพี่อาลี จากอยุธยานะคะ ที่ว่าได้ส่งคะแนนมาให้แม่พูนทรัพย์ ให้ควานให้ทั้งน้องพูนทรัพย์แล้วก็แม่ควานนะคะ รวมทั้งสิ้นก็ 3,000 คะแนนด้วยกัน ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ คุณพี่อาลีนะคะ จากอยุธยา เดี๋ยวยังไงแม่ควานก็จะจัดอาหารให้นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอาหารมาให้แบบดูดีหน่อย มีแค่กล้วยกับอ้อยอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ควานก็จะเตรียมให้นะคะ ก็มีมันแก้วแล้วก็สับปะรดด้วย ก็ต้องขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันอุดหนุนอาหารให้สาวตุ้ยนุ้ย แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวด้วยค่ะ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอลาคลิปไปกับบรรยากาศน้องพูนทรัพย์นะคะ ดูนางเก็บกินน่าสงสารมากเลย ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานแล้วก็น้อง ครอบครัวน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ วันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจอีกทางหนึ่ง ก็ วันนี้ก็ ขอสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
หาก่อน